เงียบกริบ ช็อตนี้คูณห้า แล้วไหลต่อครับ วายเข้าด้วย แล้วยังไหลอีก แล้วเท่าไหร่คูณแปดปึ๊บ ช็อตนี้ สามร้อยห้าสิบหก ขอบคุณมากเลยนะ เราปั่นเศษเล่นนะ ถ้าไม่ work เดี๋ยวพอ โอ้โห แล้วมัน work ไงคุณผู้ชม อุ้ยแล้ววายเข้าอีก ช็อตนี้คูณสาม อุ้ยคูณเท่าไหร่ คูณสิบเอ็ด ช็อตนี้ สามพันเก้า เอาละครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาด้วยนะฮะ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ Bubble นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Speed Winner นะครับคุณผู้ชม เป็นเกมของค่าย พี จี Soft อีกเช่นเคยนะครับ เอาละฮะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยฮะ เอาละครับ วันนี้ผมก็พกทุนมาสามร้อยบาทนะคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาเล่นแบบซื้อฟีเจอร์กันนะครับ นี่ สองร้อยห้าสิบบาท เบ็ดห้าบาท ไปฮะ ลุยเลยครับ ขอปังๆเลยเกมเนี้ย เกมในตำนาน มาแล้วครับ ตัวที่สี่ ขอตัวที่ห้าเข้ามา ตัวที่ห้าลงมา แจกสี่ตัว แปดครั้ง ลุยเลยครับ คูณสองมาช็อตนี้ โอ้โห แตกแล้วคูณสามเข้าครับ เป็นคูณห้าแล้วตอนนี้ แต่มันไม่ไหลคุณผู้ชม เอาเถอะเอ้ย อย่าบอกนะว่า เกลือ คูณสาม ไม่แตก โอ้โห เจ็บจี๊ด ไหล ไหลมา โอ้ อะไรครับเนี่ย ฟรีเกม สองร้อยห้าสิบ ได้มา ยี่สิบสอง บาท คุณผู้ชม <laughs> โอ้โห หาเรื่องอีกแล้ว หาเรื่องใส่ตัวอีกแล้ว เจ็บตัวอีกแล้ว เจ็บตัวอีกแล้วเนี่ย อย่าบอกนะว่าเราจะได้เป็นวัยรุ่นเบ็ดบาทกันนะคุณผู้ชม โอ้โห แล้วไม่มาเลยครับ ไม่มาเลยฮะ เงียบกริบ ช็อตนี้คูณห้า แล้วไหลต่อครับ วายเข้าด้วย แล้วยังไหลอีก แล้วเท่าไหร่คูณแปดปึ๊บ ช็อตนี้ สามร้อยห้าสิบหก ขอบคุณมากเลยนะ ยังได้คืนนะครับคุณผู้ชม โอ้ย ใจหายใจคว่ำหมด ไปฮะ คูณสี่ แต่ไม่มีตัวเข้า เดี๋ยวผมเพิ่มเบ็ดก่อน เบ็ดห้าบาทไปเลยปะ มา ขอแบบเมื่อกี้ดิ ขอแบบ ขอแบบเมื่อกี้เลย แตกมาให้หน่อยดิ คูณสี่ครับ โอ้โห แต่ไม่มีตัวเข้า โอ้ คูณหกด้วยนะเนี่ยจริงๆอะ ตัวแพงมาหน่อยมา โอ้โห เงียบกริบคุณผู้ชม ไม่เข้าเลยครับ มา ไหลต่อปะ แล้ววายเข้าช็อตนี้ไหลต่อครับ ยังไหลอยู่ อุ้ยแล้ววายเข้า อุ้ยตัวแพงคุณผู้ชม คูณมา ตัวคูณลงมา อุ้ยแล้วคูณห้าครับ ตรงนี้คูณห้าครับ เท่าไหร่ แปดร้อยสามสิบเจ็ดบาท โอเค แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้ย ตอนแรกก็ว่าจะ ไอ้นี่อยู่แหละนะ แต่ตอนนี้ ไม่อะไรละ ตอนแรกก็ว่าจะเคืองๆอยู่ แต่ตอนนี้ผมสบายใจแล้วครับคุณผู้ชม เบ็ดสิบบาทไปเลยครับ ไล่เบ็ดไปฮะ เมื่อกี้แตกสวยอยู่นะ ตัวแพงเข้า โอ้โห แบบ ตัวแพงเข้าหลายตัวเลยเมื่อกี้ เกือบเต็มหน้า ถุงมือ ขอแบบเมื่อกี้ได้ปะ ขอไหลแบบตัวแพงเข้าแบบเมื่อกี้ดิ ฟรีเกมก็ได้มา แจกมาดิ สิบครั้งไปครับคุณผู้ชม เราปั่นเศษเล่นนะ ถ้า ไม่ work เดี๋ยวพอ โอ้โห แล้วมัน work ไงคุณผู้ชม อุ้ยแล้ววายเข้าอีก ช็อตนี้คูณสาม อุ้ยคูณเท่าไหร่ คูณสิบเอ็ด ช็อตนี้สามพันเก้า สามพันเก้าคุณผู้ชม เอาเรื่องจัด เดี๋ยวหมด หมดนี่ผมพอละ โห นี่ก็ แค่นี้ผมว่าคุ้มละ กำไรเหลือๆแล้ว แล้ว วายเข้าครับ ช็อตนี้มีคูณห้าด้วย แล้ว วาย ยังไหลอีก และยังไหลอยู่ครับ เคเข้าต่อ ช็อตนี้คูณแปดไปแล้วฮะ พับ พันเจ็ด โอ้โหตอนแรกผมคือแบบ ใจเสียแล้วนะ ซื้อฟรีเกมได้มา ยี่สิบสองบาทอะ เกมแม่งให้คืนวะ เอาเรื่องจัด เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับคุณผู้ชม เป็นไง สบายใจแล้ว <laughs> โล่งใจแล้ว เอาละครับ ผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะ ก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วมารอรับชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ